ในเรื่องของปัจจุบันเนี่ยทฤษฎีในเรื่องของความอ้วนเนี่ยมันเป็นทฤษฎีเรื่องของการอักเสบแล้วถ้าเกิดว่าเราอะยอมให้ไขมันเซลล์ไขมันของเราเนี่ยนะมันมีจำนวนมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไอ้จำนวนมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยมันไม่เท่าไหร่เพราะว่ามันลดได้แต่ขนาดที่มันขยายขยายขยายเนี่ยอันเนี้ยอันตราย วันนี้เรามีเคล็ดลับสามเคล็ดลับนะจ๊ะลดน้ำหนักในวัยสี่สิบห้าบวกสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ ในเรื่องของการลดน้ำหนักในวัยสี่สิบห้าเนี่ยนะในวัยสี่สิบห้าบวกสี่สิบห้า ห้าสิบพวกเราเดี๋ยวมาดูในเรื่องของเคล็ดลับนะจริงๆมันก็เป็นในเรื่องของเทคนิคนะในเรื่องของการลดน้ำหนักนะอย่างว่าว่าเวลาที่แบบพอเราอายุมากขึ้นในวัยสี่สิบกว่าขึ้นไปเนี่ยนะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างสิ่งนะคะพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเราเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะแล้วก็ในเรื่องของฮอร์โมนในร่างกายแน่นอนว่ามันเป็นตัวหลักอยู่แล้วนะที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเรานะคะแล้วก็ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางสรีระหลายคนจะมีพุงโดยที่แบบเอ๊ะเมื่อก่อนมันก็ไม่เคยที่จะมีแบบนี้นะเคยสงสัยไหมว่าทำไมมันถึงมีพุงแล้วก็ลดยากนะคะมันมีหนึ่งเรื่องที่จะต้องคุยกันวันนี้นะคะวันนี้จะให้พวกเราได้รู้จักคำคำหนึ่งคำว่า normal บี เอ็ม ไอ obesity พวกเราเคยได้ยินไหมฮะปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราอ่ะเอ่อพูดถึงว่าอ้วนไม่อ้วนเนี่ยนะคะเราจะนึกถึงคำว่าเอ้ยเราก็จะต้องวัดจาก บี เอ็ม ไอ ถูกไหมเวลาที่แบบ บี เอ็ม ไอ เอ่อมันจะเป็นการวัดส่วนสูงกับน้ำหนักตัวของเราใช่ไหมคะทีนี้ปกติเนี่ยนะคะเราก็จะวัดว่าถ้า บี เอ็ม ไอ อยู่ที่เท่าไหร่นะไม่เกิน ยี่สิบสองจุดเก้า ใช่ไหมมันก็คืออยู่ในช่วงปกตินะแต่ประเด็นก็คือว่าตอนนี้นะคะมันมีคำว่า normal บี เอ็ม ไอ obesity เกิดขึ้นนะคะหมายความว่าถึงแม้ว่า บี เอ็ม ไอ จะปกติแต่ก็อ้วนซึ่งมันเป็นปัญหาที่เกิดกับหลายๆคนตอนนี้อยู่ใช่ไหมนั่นก็คือมันจะมีไขมันเกิดขึ้นในร่างกายของเราซึ่งมักจะเกิดกับในวัยสี่สิบห้าบวกนี่แหละเราก็ทำให้หลายๆคนก็จะแบบว่าเฮ้ยแล้วมันจะเอามาจัดการยังไงนะคะสิ่งหนึ่งที่ทำให้แบบว่าหลายคนยิ่งลดน้ำหนักยิ่งอ้วนก็คือว่าไปทำในลักษณะของการที่เพิ่มความเครียดให้กับร่างกายคำว่าความเครียดไม่ได้หมายความว่าแบบด้านอารมณ์อย่างเดียวแต่ว่ามันมันรวมถึงในเรื่องของการออกกำลังกายหนักมากเกินไปในคนที่ บี เอ็ม ไอ ปกติอยู่แล้วแต่ยังมีปัญหาอยู่นะคะแล้วก็มันจะมีสัญญาณหลายๆอย่างที่จะที่จะบอกถึงในเรื่องของว่าความอ้วนมันจะส่งผลต่อชีวิตการใช้ชีวิตของเรานะคะหนึ่งในนั้นคือที่จะอธิบายได้นะคะก็คือในเรื่องของปัจจุบันเนี่ยทฤษฎีในเรื่องของความอ้วนเนี่ยมันเป็นทฤษฎีเรื่องของการอักเสบแล้วถ้าเกิดว่าเราอะยอมให้ไขมันเซลล์ไขมันของเราเนี่ยนะมันมีจำนวนมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไอ้จำนวนมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยมันไม่เท่าไหร่เพราะว่ามันลดได้ แต่ขนาดที่มันขยายขยายขยายเนี่ยอันเนี้ยอันตรายเฮ้ยไม่เหมือนกันนะเช่นอย่างนี้ค่ะอย่างเช่นสมมติว่าถ้าเรามีเซลล์ไขมันเรามีเซลล์ไขมันอย่างเงี้ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็คือเซลล์ไขมันอย่างเงี้ยนะไอ้พวกเนี้ยไม่เท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันขยายจากอันเล็กๆเอ่อไปเป็นอันใหญ่ๆอันนี้ก็คือจะทำให้พวกเราเข้าใจว่าเซลล์ไขมันเวลามันมีจำนวนนะคะไอ้จำนวนเล็กๆๆๆๆๆๆแบบนี้นะมันลดง่ายแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยไอ้เซลล์เล็กๆเนี่ยมันอ้ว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 นมันมันเหมือนลูกโป่งที่แบบพองลมพองลมพองลมขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะคะจนถึงจุดหนึ่งอ่ามันจะลดยากนะคะสิ่งหนึ่งก็คือว่าเซลล์ไขมันพอมันได้ขยายนะคะบวกกับฮอร์โมนที่แบบเอ่อมันเข้ามาอ่ะอย่างที่พวกเราฮอร์โมนรู้จักอินซูลินฮอร์โมนใช่ไหมอ่ะอันนี้อันนี้กลายเป็นเรื่อง basic ไปแล้วนะคะอินซูลินฮอร์โมนก็จะมาเป็นตัวที่จะเก็บสะสมไขมันอันนี้เขียนตัวที่พวกเรารู้จักกันนะแต่มันมีฮอร์โมนอีกหลายตัวนะคะที่มีผลต่อในเรื่องของการขยายของขนาดของเซลล์ไขมันซึ่งเราจะต้องตามไปจัดการไอฮอร์โมนพวกนั้นแหละนะคะซึ่งมันก็แบบไม่ได้ยากอะไรทำไมถึงจะต้องคุยกันเรื่องนี้นะคะเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ในเรื่องของการลดน้ำหนักพวกเราสิ่งที่สำคัญก็คือกล้ามเนื้อนะคะในวัยหลังสี่สิบขึ้นไปเนี่ยมันจะลดลงแบบสิบปีมันจะลดลงไปประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกๆสิบปีเพราะฉะนั้นก็คือว่าในผู้หญิงเนี่ยพออายุแบบหลังสี่สิบอะกล้ามเนื้อจะเริ่มลีบหลายคนเริ่มดีใจว่าตัวเล็กลงนะคะแต่ หารู้ไหมว่าเออถ้าลองไปทำ เด็กซ่าสแกนอาจจะพบว่าไขมันมันมันเพิ่มขึ้นคือกล้ามเนื้อมันฝ่อลีบลงซึ่งอันนี้ไม่ใช่สิ่งที่ดีแล้วการที่พออายุมากขึ้นเราตัวเล็กลงเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าบุคลิกเราจะดีขึ้นเนี่ยเราจะเราจะสังเกตว่าผู้หญิงอะนะคะหรือหรือผู้ชายผู้ชายเขาจะเป็นช้ากว่าผู้หญิงอะพออายุเยอะขึ้นจะดูตัวเล็กลงแต่ว่าเล็กลงในลักษณะที่ว่าตัวแบบเหมือนเป็นชิงหดอะเหมือนตัวหดลงแล้วก็ย้วยย้วยใช่ไหมคะนั่นก็คือภาวะกล้ามเนื้อฝ่อลีบแล้วมีไขมันมาแทนที่เพราะฉะนั้นมันก็เลยดูแบบขนาดตัวดูอาจจะแบบเล็กลงกว่าเดิมนิดนึงหรือบางคนตัวเท่าเดิมแต่จะย้วยย้วยเพราะฉะนั้นก็คือวิธีการในการออกกำลังกายนะคะสำหรับในวัยนี้มันไม่ใช่แค่ในเรื่องของการ ลดความอ้วนแต่ต้องแล้วต้องเข้าใจแล้วต้องแยกให้ออกด้วยว่าอันนี้คืออ้วนเนี่ยอันนี้คือคำว่ากล้ามเนื้อฝ่ออะไรอย่างเงี้ยนะมันมันสำคัญตรงที่ว่าถ้าเราลดน้ำหนักผิดวิธีนะโดยเฉพาะในวัยเมโนพอสนะคะมันจะกลายเป็นว่าเราจะเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะกระดูกพรุนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราลดน้ำหนักผิดกลายเป็นว่าเราจะยิ่งเสี่ยงต่อภาวะเขาเรียก sarcopenia กับภาวะกระดูกพรุนนะคะหรือ osteoporosis เพราะฉะนั้นในวัยที่แบบสี่สิบห้า up เนี่ยวิธีการลดน้ำหนักเนี่ยมันก็เลยจะต้องแบบมีความแบบละเอียดมากกว่าในแบบในวัยเด็กๆยี่สิบกว่าสามสิบกว่าเลยอันนั้นเขาแบบยังไงเขาก็ลงอ่ะไปกระโดดเชือกไปวิ่งไปอะไรอย่างเงี้ยถ้าในวัยยี่สิบ สามสิบเนี่ยทำยังไงมันก็ลงง่ายนะคะแต่ว่าถ้าหลังสี่สิบห้าขึ้นไปเนี่ยมันมีรายละเอียดที่เราจะต้องเรียนรู้นะแล้วก็ เราเรียนรู้ไม่ใช่แค่เฉพาะตัวเรา แต่ว่าคนรอบข้างของเราด้วยนะคะ เราเอาเราเอาไปใช้กับคนรอบข้างของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่อยู่กันมาจนจบไลฟ์ที่ support กันนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน